หลังจากที่น้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์คว้าแชมป์วอลเลย์บอลในลีกของอเมริกา แถมด้วยตำแหน่ง mvp สื่อทุกสำนักของประเทศไทยค่ะ ร่วมใจกันลงข่าวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีสื่อไหนบ้าง และคลิปนี้เจเล็กก็จะมาบ่นเรื่องบางสิ่งบางอย่างด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากฟังเราบ่นก็ปิดคลิปได้เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องที่พยายามทำตัวมีสาระค่ะ แต่ว่าพอจะทำทีไรก็หาสาระไม่ได้ทุกทีค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องวันนี้เดี๋ยวขอแก้ตัวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานค่ะ ก่อนที่จะอัปโหลดคลิปเราก็พากย์สดใช่ไหมคะ คือการแข่งขันดำเนินอยู่เราอัดจอไปแล้วเราก็พากย์ไปค่ะ เพราะฉะนั้นหูเราที่ได้ยินกับสิ่งที่เราพูดออกไป บางทีมันก็คลาดเคลื่อนค่ะ คือหูเราได้ยินว่า mvp of the year
And the M V P of this year's championship weekend, Chumpo! And the M V P of this year's championship weekend, Chumpo!
และด้วยความที่เราเป็นคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ และอารามตกใจอารามดีใจความที่มันตื่นเต้นน่ะ เราก็เลยพูดออกไปแบบนั้นค่ะ และเนื่องจากที่ว่าเราพูดผิด เราให้ข้อมูลผิด เราก็รู้สึกผิด แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าบางทีการต่อว่าของคนบางคนมันก็ทำให้เรารู้สึกท้อเบื่อรำคาญ และหลังจากที่เราไปกรอฟังหลายๆรอบ เราก็อ๋อเราพูดผิด เราก็เลยมาเปลี่ยนชื่อคลิปแต่คำพูดที่เราพากไปในช่วงที่เขารับรางวัล เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ค่ะ พากทับพากซ้ำในแอป YouTube ก็ทำไม่เป็นค่ะ และตอนนี้ยอดวิวมันก็ไปที่ สองแสน กว่า ให้เราลบทิ้งเราก็เสียดายใช่ไหมล่ะ แต่การที่มาต่อว่ากันว่าแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังทำผิด เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันลึกไปกว่านี้ก็คงจะเป็นข้อมูลที่เชื่อถืออะไรไม่ได้ คือแม้ว่าเราจะเป็นคนปั้มปั้มเป๋อเป๋อในบางเรื่องนะคะ แต่ว่าขอยืนยันค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกมาหรือทำออกมาไม่เคยมีเจตนาที่จะแสวงหาผลประโยชน์ใดๆเลยค่ะ การมาทำช่อง YouTube ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างหนึ่งค่ะ และเราเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันท้าทาย ซึ่งบางคนอาจจะมาทำช่อง YouTube เป็นอาชีพ เพราะว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินมากมายในการใช้ชีวิต และไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ถ้าช่อง YouTube โดนปิดเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหลายๆช่องนะคะ ว่าการทำคลิปนั้น มีการผลิตออกมาอย่างมากมาย ซึ่งเราไม่ไปก้าวก่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกัน ที่พูดนี้ก็อยากให้คนฟังได้เข้าใจ แล้วก็ได้เลือกสรรช่องที่คุณอยากดูให้เหมาะกับรสนิยมของตัวเองนะคะ ซึ่งในต้นคลิปเราก็ได้ขึ้นคำเตือนไว้ทุกคลิป ตอนนี้ถ้าเราเสิร์ชคำว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์เข้าไปใน Google ก็จะพบว่ามีข่าวน้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังสือพิมพ์ออนไลน์ สื่อทีวีออนไลน์ หรือว่า Facebook ส่วนตัวของสื่อดังๆบางคนค่ะ หรือแม้ว่าจะเป็นคนดังที่ปกติแล้วเขาไม่ได้เคยพูดถึงเรื่องกีฬาแต่อย่างใดเลย แต่ว่าเมื่อวานถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะ สื่อดังๆออนไลน์เช่น เว็บไซต์ของสนุก ดอท คอม เว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ มติชนออนไลน์ พี พี ที วี เอช ดี ออนไลน์ เอ็ม อาร์ จี เครือของผู้จัดการออนไลน์ ข่าวสดสยามสปอร์ต ไทย พี บี เอส Daily News สำนักข่าวไทย อสมท แม้กระทั่งจอสร้อย ทีวีช่อง สามห้าเจ็ดเก้า อมรินทร์ทีวี ก็เรียกว่าทุกสื่อนั่นแหละค่ะ นี่ถ้าน้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์อยู่เมืองไทย ไม่แน่ได้ออกรายการโหนกระแสก็เป็นไปได้นะ แล้วทีนี้มาดูสื่ออย่างยูทูบเบอร์หลายๆช่องค่ะ โอ้โห บางช่องนี่ขอคารวะสู้ฮก <laughs> กราบ คือวันหนึ่งทำไป เจ็ดแปด คลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องชมพู่อย่างเดียว เจ๊เล็กนี่ปกติไม่ค่อยช็อกนี่ช็อกเลยนะคือในช่วงปีนี้ยังไม่เห็นนักกีฬาคนไหนถูกสื่อเขียนถึงในวันที่คว้าแชมป์ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ขนาดเจ๊เล็กเองนี่โอ้โหอยากจะไปรับน้องชมพู่ที่สนามบินเลยค่ะ คือเราก็เป็นคนหนึ่งนะ ถ้าพูดถึงเรื่องประโยชน์ที่ได้รับจากน้องชมพู่นี่ถือว่าได้รับเยอะมากๆเลยนะคะ หลายคลิปที่ลงของวอลเลย์บอลลีก พี วี เอฟ ที่น้องชมพู่ไปแข่ง หรือว่าเจเจไปแข่ง หรือว่าพี่แป้นเปียนุชแป้นน้อยไปแข่งหรือว่าน้องบีมพิมพิชยาไปแข่ง แล้วก็น้องๆอีกหลายคนที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศค่ะ เวลาเราทำคลิปไฮไลท์หรือว่าทำข่าว ก็จะได้ยอดวิว ได้ยอดไลค์ ได้ยอดผู้ติดตามเยอะมากๆ อีกคนหนึ่งที่เห็นเมื่อวานแล้วรู้สึกว้าว คือเขาเป็นคนที่เราติดตามไงคะ แล้วก็ไม่คิดว่าคนคนนี้เขาจะพูดถึงน้องชมพู่ ไม่คิดว่าคนคนนี้เขาจะดูกีฬา แต่ปรากฏว่าบุคคลท่านนี้โพสต์ถึงน้องชมพู่ค่ะนั่นก็คืออาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์ค่ะ ท่านได้โพสต์ไว้ว่าชมพู่พรพรรณ ลิซ่าละลิสา จีโน่ ทิติกุล ทรายสกอต เป็นสี่บุคคลที่เป็นขวัญกำลังใจ ให้รู้สึกว่ามีสิ่งดีๆ อยู่ในสังคมไทยให้ชื่นใจ ขอบคุณมากครับ คืออ่านแล้วก็รู้สึกชื่นใจแทนน้องชมพู่นะคะ เพราะว่าสื่อบางสำนักบางคนเขาก็ไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเกมกีฬาแต่อย่างใด หรือว่าเขาโฟกัสเราก็ไม่ทราบนะคะ แต่พอเราอ่านเราก็รู้สึกปลื้ม คือนักกีฬาอาจจะมีเก่งๆเยอะนะคะ แต่ว่านักกีฬาที่เก่งแล้วก็สมควรได้รับการสรรเสริญ มันก็ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาที่จะมีความเก่งประสบความสำเร็จอย่างเดียว ในฐานะนักกีฬาทีมชาติก็ถือว่าเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยค่ะ เป็นทูตทางวัฒนธรรมคนหนึ่งนอกจากอาจารย์ปานเทพแล้วก็ยังมีการเล่าข่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้จากคุณเอกราชด้วยนะ กับพี่สรยุทธ์น่ะ ปกตินี่เขารายงานข่าวเฉพาะรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลน่ะ ส่วนรายการสนามข่าวของช่องเจ็ดสีก็รายงานข่าวนี้ด้วยนะคะ คือก็น่าจะเป็นข่าวทุกสำนักข่าวแหละค่ะที่ทำข่าวของเหตุการณ์เมื่อวานน่ะ แต่ก็อยากให้สื่อโฟกัสกับการให้ความสำคัญกับข่าวของแวดวงในกีฬาไทยเยอะๆนะคะ รายงานกันเยอะแยะเชียวค่ะ ทำข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษกันให้เวลากันแบบเยอะมากครึ่งชั่วโมงบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเป็นข่าวกีฬาในประเทศนะ แทบจะไม่มีรายงานข่าวเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้นะ สมัยตอนเด็กๆการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ สมัยนั้นมีทีวีไม่กี่ช่องค่ะ แต่ว่าเราก็ได้รับรู้นะว่าตอนนี้นะประเทศไทยมีกีฬาแห่งชาติ และกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราหรือว่ากีฬาวอลเลย์บอลชาย ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความสำเร็จระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับฟุตบอลก็ถือว่าไปได้ไกลกว่าฟุตบอลนะคะสำหรับวอลเลย์บอลหญิง แต่สื่อจะให้ความสำคัญน้อยกว่า และประชาชนทั่วไปก็จะรู้จักน้อยกว่าค่ะ วันก่อนค่ะ อยากกินมากเลย หอยจ้อค่ะ ของไก่ย่างห้าดาว มีรูปสแตนดี้ของน้องบุ๋มบิ๋มยืนอยู่ เรารักน้องบุ๋มบิ๋ม เราจะอุดหนุนน้องบุ๋มบิ๋มค่ะ เราก็เลยถามแม่ค้าค่ะ รู้จักหรือเปล่า คนนี้เป็นใคร เราคิดว่าเป็นแม่ค้ายังไงก็ต้องมีการทำการบ้านแหละ คงไม่ใช่เราคนเดียวหรอกที่ถามน่ะ ปรากฏว่าแม่ค้าไม่รู้จักค่ะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ไปดู วี เอ็น แอล นั่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ถามค่ะว่าไปไหนเราก็บอกว่าไปดูวอลเลย์ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โอ้ ทีนี้มอเตอร์ไซค์วินค่ะ ชวนเราคุยอ่ะ เขาบอกว่าเขาชอบมากเลย เขาติดตามดู โอ้โห แล้วทีนี้เขาก็เอ่ยชื่อนักกีฬาคนนั้นคนนี้ให้เราฟังนะ เพื่อที่ว่าเขาอยากสานสัมพันธ์กับเราอ่ะ อยากคุยกับเรารู้เรื่องนะ แต่ปรากฏว่าข้อมูลที่เขาพูดกับเราอ่ะ มันไม่ใช่ข้อมูลที่มันเป็นความจริงเลยค่ะ ชื่อนักกีฬาแต่ละคนที่เขาพูดอะไรออกมาก็ผิดเพี้ยนไปหมดนะคะ ก็คือเขาก็รู้บ้างนั่นแหละ แต่ก็คือรู้แบบว่าผิวๆมากๆ คืออันนั้นไม่ใช่ความผิดของเขานะคะมันเป็นมุมน่ารักน่ารักที่เขาพยายามบริการละค่ะ คือที่พูดมาทั้งหมดน่ะ ก็เพียงแค่อยากให้สื่อให้ความสำคัญกับการแข่งขันกีฬาในประเทศให้มากกว่านี้ค่ะ อย่าไปโฟกัสเฉพาะตอนที่เขาประสบความสำเร็จได้รางวัลมา แล้วถึงจะทำข่าวหรือจะเอามาตีแผ่แบ่งสัดส่วนการทำข่าวให้เป็นข่าวกีฬาในประเทศเพิ่มมากขึ้นคือแทนที่จะเอาเวลาไปนั่งเถียงกันระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลอะไรพวกนี้เอาเวลามานั่งถกเถียงกันเมาท์มอยกันเกี่ยวกับนักกีฬากรีฑาก็ได้อะสนุกเกอร์ก็ได้กอล์ฟก็ได้วอลเลย์บอลก็ได้ฟุตบอลไทยก็ได้ก็ต้องขอบคุณน้องชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ละค่ะที่ทำให้สื่อดังๆทุกสำนักข่าวหันมาสนใจหันมาให้ความสำคัญหันมาให้พื้นที่ข่าวกับข่าวกีฬาและสื่อต่างๆที่ได้ประโยชน์จากการทำข่าวของน้องชมพู่หรือว่านักกีฬาคนต่างๆเวลาที่นักกีฬามีปัญหานักกีฬาเล่นไม่ดีไม่ได้ดั่งใจกองเชียร์อย่างน้องชมพู่นี่โอ้โหตอนต้นต้นฤดูกาลช่วงที่ทีมแพ้วันไหนแพ้นะในช่องแชทนี่โอ้โหมีแต่การบูลลี่กันค่ะวันพวกนั้นน่ะคุณเคยออกมาปกป้องนักกีฬาบ้างไหมทำบ้างนะคะแล้วคนดูก็เช่นเดียวกันค่ะวันที่นักกีฬาเล่นไม่ดีวันที่นักกีฬาเล่นไม่ออกวันที่ทีมแพ้ก็ไม่ใช่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาวิพากษ์วิจารณ์นะคะในเมื่อเขาทำให้เรามีความสุขในเมื่อเขาทำให้เรามีความภาคภูมิใจอิ่มเอมใจในวันที่เขาพ่ายแพ้เราก็ต้องประคับประคองนะคะจะแรกก็เข้ามาบ่นแค่นี้ละค่ะบ่นๆไปเรื่อยค่ะในวันที่ฝนตกพรำๆอีกไม่นานค่ะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็จะรวมทีมกันแบบเต็มทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเดี๋ยวติดตามนะคะว่าน้องชมพู่จะเดินทางกลับมาเมืองไทยเมื่อไรจะเข้าแคมป์ทีมชาติเมื่อไรอีกไม่นานแน่นอนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ